สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่คุณโทฟุนะครับ โอเค ก็อันนี้จะเป็นแบบเราลองให้เขาเดินก่อนบ้างนะครับ โอเค เพราะปกติผมจะเป็นฝ่ายเดินก่อนตลอดเลย อ่ะ เปลี่ยนบรรยากาศ โอ้ <laughs> ม้าโยง เอ้ย ม้าโยงขวาแบบโต้งๆเลยอะ แบบเปิดมาก็ม้าโยงขวา มาครับผม ม้าโยงขวาเหรอ ดันครับผม อืม ม้าโยงขวาใช่ไหม กินครับผม ไปดัน รู้สึกเขากินแหลกเลยครับ รู้สึกคุณโทฟุ ไปครับผม ไป ดันครับผม ดันครับผม อ่ะ คุณเขาหนีแล้วเว้ย โอเค จอ เราจะต้องเตรียมกดดันนะครับ เตรียมกดดัน เอาไงครับผม เขาจะต่อเรือเราแน่เลยอ่ะ ดูดิ น่าจะอย่างนั้น อ้าว ยัง โอเคครับ อืม เราจะเล่นมุกเดิมดีไหมท่านผู้ชม เราเอามา มุกเดิมครับ มุกเดิม ทิ่มไปครับผม แต่นี้เราเล่นมุกเดิมน่าจะไม่ได้แล้วมั้ง เพราะว่าขุนเขาอยู่ตำแหน่งนู้น เขาน่าจะกินเลยแล้วครับ อันนี้ผมเดานะ หรือไม่เขาก็จะกินตัดอะไรบางอย่างเราก่อน อ่ะ มาเป็นฉากวัดใจ เดี๋ยวลองดูนะครับ คิดว่าเขาคงรู้แล้วแหละว่า เอ่อ ถ้ากินแล้วปุ๊บเขาเบี้ยเขาจะขาด เดี๋ยวดูว่าเขาจะแก้ปัญหาไงนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเรือด้านขวาเนี่ยไปตบโขนเขาขึ้นข้างบน เอ่อ ด้านบน จะดูก่อนว่าเขาจะ อ่า เห็นป่ะ เขารู้ตัว เห็นไหมครับ โอเค โอเค เรากินตัวนี้ไปเลยครับผม บอกแล้วมันคือการวัดใจ ดูว่าเขาจะทำไงนะครับ เอาไหม กินเปล่า แลกกัน โอเค เขาไม่แลกนะครับ โอเค เราดันนี้ เราเอาม้าไปครับ ต่อม้าไปเลย เอาไหมครับ ดูว่าเขาจะต่อไหม อ่ะ เขาไม่ต่อครับ เขาดันมาซิกแซกตัวนี้ โอเค เราถอยกลับมานะครับ เดี๋ยวเราต้องขยับขุนละ ขุน เอ่อ เราอยู่ไม่ได้ละ ขยับนิดนึงนะครับ โอ้ ไปครับ กดดัน กดดันตัวหลังเขา คิดว่าม้าเขาน่าจะมาไวๆนี้ ใช่ ชะลอการโดดของม้าเขานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมเอา อ่า เขาเอาเรือมาสอดไส้วะ เฮ้ย ถือว่ารู้งาน ไปครับ เม็ดเราเตรียมตัว เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดเนี่ยไปเสียบนะครับ ให้เม็ดเขาเปิดแล้วเราจะไปกินโคนเขา แต่ต้องดูก่อนว่าเขารู้ไหม เฮ้ย เอาวะ ตอนนี้คือโคนเราฟรีนะครับเนี่ย ผมเอาตัวนี้ไปก่อน โอเค ม้าเราก็จะฟรีไปด้วยเว้ย อ่ะ เรากินตัวนี้ไปก่อน ให้เขากิน กินม้าเราไปเลยนะครับ โอเค อืม ผมกำลังดูว่าจะยังไงดี เออ ไปครับ ซิกแซก ดิกแดก เขาน่าจะเอาโคนลงมากินมั้ง อันนี้ผมเดา หรือไม่ก็อัดม้าลงมันลุกเลยอย่างเงี้ย เอาม้าลงมันล้วงเลย เอาม้าลุกเลยอย่างเงี้ยครับ อืม ก็เป็นไปได้เหมือนกัน บอกเลยว่าเกมนี้เราอาจแพ้ก็ได้นะครับ เพราะว่า เราเล่นเปรี้ยวอีกแล้ว <laughs> เออ เราเล่นแบบชอบเล่นซ่า หลังๆเล่นซ่าเยอะประมาณเนี้ย โอเค เดี๋ยวลองดูครับว่ายังไง อ่า โอเค ถือว่าเขารู้งานครับ เขาดันตัวนี้มา โอเค เรากินตัวนี้ครับ ดูต่อว่าเขาจะทำไงนะครับ จริงๆเราแพ้เลยนะเนี่ย รู้สึก จริงๆเขาแพ้ เอ้ย จริงๆเราแพ้เลยนะครับ ถ้าเขาแบบเล่นแบบโหดๆอ่ะ เออ เนี่ย แบบนี้คือโหด ก็คือเหมือนกับว่าเขามาต่อม้าเราเลยเงี้ยครับ ใช่ แล้วเรา ถ้าเรา เอ่อ แล้วเรากินอย่างเงี้ย อ้าว ทำไมไปกินตัวนั้นน่ะ อืม โอเค โอเค เตรียมล้วงแล้วครับ เตรียมล้วง เราโดนเขาลุกอีกทีหนึ่ง เรา เรา เราจนเลยนะเนี่ย ใช่ โดนลุกอีกชุด อีก เอ่อ อีกชุดหนึ่ง น่าจะจนแล้ว แต่ว่า เราป้องกันไว้ก่อนดีกว่าครับ ป้องกันไว้ก่อน ไม่ให้เขาลุกเรานะครับ จะดูซิว่าจะยังไง อืม กินครับผม โอเค ไปครับ โอเค กินครับผม จะดูว่าเขาจะทำไงนะครับ เราจะกินเรือเขาละ เขาอาจจะเอาเรือลงมาอีกลำหนึ่งก็ได้นะ อ่า โอเค เอาเรือลงมาอีกลำครับ โอเค เขาลุกเราได้นะครับ แต่ว่าเราจะกินเรือเขา ใช่ เป็นการตัดจังหวะ จะดูว่าเขาจะทำไงนะ เกมตึงครับ เกมตึง กินมาเขาอาจจะเอาเรือมาปิด ไม่ได้ เดี๋ยวดูเดี๋ยวเขาจะไง เอาเม็ดมาป้องกันเรือไหม หรือว่ายังไง เพราะว่าตอนนี้ขุนเขา เออมาเขาเปิดไม่ได้ครับ แล้วเรือลำล่างเขาก็ไปช่วยมาไม่ได้ โคนเราไอ้นี่อยู่ มันติด ติดขาโคน เดี๋ยวดูว่าเขาจะทำไง จริงๆบอกเลยเกมนี้จริงๆผมมีสิทธิ์แพ้แบบโคตรเยอะนะครับ บอกเลยนะ เพราะว่า เขามีม้าไง อืม แล้วก็ตำแหน่งเขาก็ดีกว่าด้วย เดี๋ยวลองดูว่าจะแก้ไง โอเค เขาแก้อย่างนี้นะครับ ป่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า <laughs> เฮ้ย ลุกไปลุกมาจนแบบเสมอนะ เฮ้ย มันมีวิธีที่แก้ที่ดีกว่านี้นะเพื่อน ก็คือแค่ถอยเม็ดไปเชื่อมม้าแค่นั้นเอง เฮ้ย อย่าบอกนะ <laughs> อะไรวะ